สวัสดีครับ ขอต้อนรับนะครับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของคุณ Channel นะครับเป็นช่องที่พยากรณ์ดวงชะตานะครับยี่สิบยี่สิบสี่พร้อมด้วยครับเคล็ดลับดีๆนะครับสำหรับการปรับเปลี่ยนเสริมและแก้ไขดวงชะตาครับแบบทำง่ายๆทำได้ด้วยตัวท่านเองเลยนะครับและในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีพฤษภนะครับหรือนะครับคนที่เกิดนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับจนถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม นะครับก็จะเป็นเกณฑ์ดวงชะตานะครับของราศีพฤษภเดี๋ยวเราจะมาสลับไพ่นะครับเลือกไพ่และดูหน้าไพ่แล้วก็ฟังคำพยากรณ์ไปพร้อมๆกันเลยครับในสี่หัวข้อนะครับการงานนะครับการเงินความรักแล้วก็สุขภาพมาดูครับว่า ราศีพฤษภครับในเดือนมีนาคมนี้ครับจะมีเกณฑ์ดวงชะตานะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ ครูณัฏฐ์เป็นตัวแทนนะครับของ ชาวราศีพฤษภนะครับในการในการเลือกไพ่ในการหยิบไพ่นะครับเดี๋ยวเราก็ มาฟังไปพร้อมๆกันเลยดูหน้าไพ่ไปพร้อมๆกันเลยได้นะครับ นะครับครูณัฏฐ์ได้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ดวงชะตานะครับของคนที่เกิดในราศีพฤษภเรื่องแรกเลยคุณเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนละกันนะครับการงานนะครับการงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนะครับ ในเดือนมีนาคมนี้แต่ว่าการงานดีทีเดียวนะครับจะมีเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจนะครับไม่รู้ว่า กำลังต้องตัดสินใจด้วยเรื่องอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นการลงทุน ทำดี หรือไม่ทำดีนะจะตัดสินใจยังไงอะ ที่ว่าในเดือนมีนาคมนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ดีนะครับของชาวราศีพฤษภครับกับเรื่องของการงานนะครับจะมีเกณฑ์การนะครับตัดสินใจที่ที่ดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงาน แต่ว่าถ้าเกิดท่านใดนะครับท่านใดที่ กำลังรอเหมือนว่ารออะไรรอโปรเจกต์รอรองานหรือว่ารอ รอ ข่าวที่ดีๆกับเรื่องการงานอยู่แต่ว่าเดือนเดือนมีนาจะมีข่าวดีนะครับจะมีข่าวดีนะครับในเรื่องของการทำงาน นะครับอ่ะก็จะอยู่ว่าอยู่ในเกณฑ์การงานที่ดีทีเดียวอ๋อเพิ่มนิดหนึ่งนะครับถ้าท่านใด กำลังมองหางานอยู่ มีเกณฑ์ที่จะได้งานเช่นกันครับในเดือนมีนาคมนี้อ่าไปสมัครงานรอไว้ได้เลยนะครับไปสมัครงานไปติดต่อไปรอไว้ได้เลยนะครับมีเกณฑ์ที่ดีทีเดียวนะครับกับราศีพฤษภที่จะ ได้งานทำ ในเดือนมีนาคมนี้นะครับอ่าการงานมาดูการเงินกันบ้างนะครับการเงินนะครับ การเงินของชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงเดือน มีนาคมนี้นะครับการเงินนะแต่ว่ายังโอเคอยู่เช่นกันนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะหมดไปกับการซื้อของการจับจ่ายใช้สอยที่เยอะสักหน่อยหนึ่งนะครับอาจจะ หมดกับเรื่องของการกินนะครับกินเยอะไปหรือเปล่าอ่าอาจจะกินเก่งกินเยอะซื้อของเยอะด้วยในช่วงนี้นะก็ทำให้การเงินของ ของชาวราศีพฤษภอาจจะหมดไปกับเรื่องของอันนี้เยอะ นะครับอ่ะแต่สุดท้ายในเดือนนี้แต่ว่า ยังดีอยู่ในเดือนมีนาคมนี้นะครับแต่ว่ายังดีอยู่ ยังมีเงินหมุนยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยถ้าเรายังมีเงินนะซื้อของได้ตลอดก็แสดงว่าการเงินเรายังดีอยู่ใช่ไหมครับนะเพราะนั้นคุณแต่ว่าการเงินของราศีพฤษภยังดีอยู่ นะยังดีอยู่นะครับ มาดูสุขภาพกันบ้างอ่าถ้าสุขภาพนะครับของชาวราศีพฤษภตอนนี้คุณต้องแต่ว่าบางทีอาจจะเครียดไปนะครับราศีพฤษภนะอาจจะเครียดไปเป็นกังวลมากเกินไปนะครับเพราะนั้นอาจต้องระวังเรื่องของการนอนไม่หลับ นะหรือว่านอนดึกนอนไม่หลับนะครับก็อาจเป็นการพักผ่อนน้อยด้วยก็ได้แต่ถ้าชาวสาวนะครับใจชาวราศีพฤษภคุณต้องเตือนเรื่องของประจำเดือนด้วย นะครับพวกนี้ก็อาจจะมีปัญหากับระบบเลือดระบบประจำเดือนได้เช่นกันนะครับ อาจจะมาน้อยมาเยอะมาไม่ตรงเวลามาแล้วปวดท้องอะไรก็ได้นะครับก็ จะมีปัญหากับประจำเดือนอยู่ด้วยแล้วก็อีกนิดนึงเพิ่มเติมครับ ระวังเรื่องของการเดินด้วยนะครับการเดินทางการเดินอาจจะมีการลื่นสะดุดหกล้มหรือว่าเกิดจากความไม่ระมัดระวังได้ด้วยเช่นกันนะครับต้องเตือนให้ระวังไว้คราวนี้มาดูความรักกันบ้างครับความรักของชาวราศีพฤษภนะครับเป็นยังไงบ้างความรักของชาวราศีพฤษภตอนนี้ถ้าท่านที่ยังโสดอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องโสดต่อไปก่อน นะโสดต่อไปก่อนนะครับในในช่วงเดือนมีนาคมนี้แต่ว่าท่านใดนะครับ ที่มีแฟนแล้วต้องระวังเรื่องปัญหาปัญหายุ่มหยิมมากเลยนะครับปัญหาทะเลาะกันเถียงกันด้วยเรื่องของทัศนคติมุมมองหรือว่าความไม่เข้าใจกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะกวนใจอ่ะคนนี้จะกินแบบนั้นคนที่กินแบบนี้อ่ะเรามามาเถียงกัน คนนี้จะซื้อไอ้นั่นคนที่จะซื้อนี่คนนี้จะไปที่นั่น หรือไม่ไปแต่สับอย่างนี้ครับเกี่ยวกับเรื่องขึ้นเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่เรื่องใหญ่ อ่านี่คือคนคนที่มีคู่นะและสำหรับคนที่โสดอยู่ครับถึงยังโสดอยู่นะครับแต่ว่าอาจนะครับยังมีความลังเลอยู่ได้นะถ้ามีคนมาชอบอยู่ตอนนี้จะคบดีไม่คบดีจะดีไหมจะใช่ไหมจะจริงไหมเพราะนั้นในเดือนมีนาคมนี้นะครับคุณน่าจะเชื่อว่าเป็นในช่วงเดือนที่อยู่ในการตัดสินใจ ตัดสินใจแล้วด้วยความลังเลใจอยู่นะถ้าคนโสดนะครับนะอยู่ในอารมณ์นี้อยู่เพราะฉะนั้นคุณคิดว่ายังมีเวลาอยู่ก็ยังอยากให้ดูกันต่อไปอีกสักหน่อยหนึ่ง นะอย่าเพิ่งรีบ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 ตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบคบอย่าเพิ่งรีบอะไรก็แล้วแต่ นะครับยังรอได้อยู่นะอ่ะอันนี้ก็เป็นดวงชะตาครับของคนที่เกิดในราศีพฤษภประจำเดือนมีนาคมนี้ นะครับโอเคแล้วพบกันใหม่กับคลิปของครูณัฏฐ์ในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ